ตอนนี้เราก็ได้กุ้งมาสามตัว เราก็คิดว่าเราน่าจะประทังชีวิตได้ คุณอยู่กับผมแบกิว ตอนนี้ผมอยู่ทางตอนใต้ของประเทศไทย ห่างจาก เมืองหลวงของเขาประมาณหนึ่งร้อยไมล์ และผมก็รู้สึกเหนื่อยล้า ผมต้องการน้ำ และผมก็หิวมาก ผมจะ เอาชีวิตรอดในที่นี้ได้อย่างไร ผมจะลองมาถามคนป่าแถวนี้ดูนะครับ คนป่า คนป่า ผมก็พอพูดภาษาคนป่าได้ ผมก็จะถามเขา บอบัง บ้านโดยบัตร เฮ้ย คน ผมก็ไม่ทราบว่าคนป่าเอาแก้วไวน์มาจากไหน ผมมามึนมากเลย ผม ผมแม่งไม่เข้าใจ คนป่าแม่ง คนป่าแม่งมีแก้วไวน์ แล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำอะไร บ้าบ้าบ้านด้วยบัตร เขาบอกว่าเป็นน้ำจากผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร แล้วมันก็รู้สึกมึนเมานิดหน่อย ผมจะลองชิมดู โอ้แม่สาวน้อย โอ้ มันสุดยอดมากเลย ตอนนี้คนป่าก็จะพาผมไปดำน้ำ แล้วก็ในแหล่งน้ำแห่งนี้มันจะมีทั้งอนาคอนดาซึ่งเป็นอันตราย เราต้องระวังเป็นอย่างมาก ผมจะลองมาจับปลากับเขา ผมก็จะตอนนี้ผมก็จะมาเรียนรู้กันเอาชีวิตรอดกับเขา เขาจะกำลังจับอะไรครับ อ๋อเขาฟังไม่รู้เรื่องลืมไปบางบางจะโอ้โห โอ้ ผมต้องเรียนรู้กับเขาอีกเยอะ แล้วผมก็ต้องลงไปดำบ้าง เฮ้ย นั่นไง นั่นไง นั่นไงมัน โอ้ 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 แม่สาวน้อย ผมได้มาแล้วสองตัว โอ้ มันทั้งยอดเยี่ยมมาก มันจะน่าอัศจรรย์จริงๆเลย แต่คุณก็ต้องระวังอย่างที่นี่มันมีโขดหิน โขดหินนั้นอาจจะทำอันตรายต่อตัวคุณได้ และคุณต้องระวังอนาคอนดา ซึ่งผมว่าอนาคอนดามันอันตรายไป ผมจะไม่แนะนำให้คุณมาจับอย่างนี้ ผมคิดว่า ฮารัมของผมนี่น่าจะใหญ่กว่าอนาคอนดา และผมก็ไม่กลัวมัน และวันนี้ผมก็ได้มาอยู่กับหัวหน้าเผ่า ซึ่งเป็นหัวหน้าเผ่าของชนพื้นเมืองที่นี่ เขากำลังจะย่างกุ้งให้ผมกิน และนี่ก็คือหัวหน้าเผ่าของชนเผ่าทางตอนใต้ของประเทศไทย ตอนนี้ชนเผ่าของเราก็น่าจะโดนควันที่เราย่างกุ้งจนสลบไปแล้ว
โดนควันที่พม่า
กุ้งก็มาจากไหนนะ มหาชัย